Film Channel รายการนี้มี
สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านวันนี้วันที่ 2 ธันวาคม 2567 ด้วยความห่วงใยกันจากชุมชน ณ นคร ซึ่งมีมวลน้ำมากกว่าทุกปี มีความเสียหายกับชาวชุมชน แต่ไม่ได้รับรายงานการเสียชีวิต ทางเทศบาลจัดศูนย์พักพิง ที่โรงเรียนเทศบาล 5 โดยส่วนหนึ่งประธานชุมชน และคณะกรรมการชุมชนพระนคร ได้ทุ่มเทในการช่วยเหลือครั้งนี้ จากประธานชุมชนณ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านประธานชุมชน
นคร
ครับ
ณนครครับท่านไพศาลครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับน้องอิ๋วครับสวัสดีครับก็ผมไปศาลสุกิจจานนท์ประธานชุมชนนครนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ให้การดูแลในเรื่องครั้งแรกก็คือประกาศประชาสัมพันธ์ให้กับ ลูกบ้านได้รับรู้ทราบถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจากน้ำท่วมแต่ว่า
ครับ
ระยะก่อนหลายวันแล้วแต่พอเอาจริงๆก็ฝนมันตกไม่หยุดเลย ที่น้ำท่วมเต็มที่นะครับ
ครับ
ก็ได้ประสานงานกับกองช่างก็คือเอากระสอบทราย แล้วก็ทรายมาลงไว้พื้นที่ต่างๆที่เตรียมไว้มันไปได้
ครับ สอบถามท่านประธานนิดนึงครับมวลน้ำปีนี้ครั้งนี้มากกว่าทุกครั้งใช่ไหมครับ
ครับครับมากกว่าทุกครั้งครับเพราะว่า จากปีที่แล้วเนี่ยขึ้นมาไม่ถึงแถววัชรีนะครับแต่นี้ ท่วมถึงถนนนครที่ไม่สามารถที่จะไปได้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งครับ
หน่วยงานเทศบาลหน่วยงานรับผิดชอบเขา ดูแลทันท่วงทีดีไหมครับ
ก็มีฮะวันแรกก็ปลัดเมย์ได้นำข้าวกล่องมาจำนวน80กล่อง
ครับ
นะครับมาให้ก่อนผมก็แจกจ่ายให้กับคนที่ต้องการก่อนที่โทรมาหา
ครับ ครับ
อันที่สองก็มาแจก แจกตามที่ต่างๆนะครับก็ต้นน้องเฟียสนะฮะน้องเฟียสจาก
ครับ
ตรวจสอบบัญชีมา
ครับ
80กล่องก็ผมก็แจกจ่ายหมดครับ
แล้วก็
ก็แต่ละหน่วยที่แจ้งมานะครับแต่ที่ผมก็รับทราบว่าที่แจ้งมาก็มีของไอ้ว่าที่นะครับก็กลุ่มและกลุ่มน้องแป้งนะฮะกลุ่มน้องแป้ง
อ๋อครับครับครับ
น้องแป้งก็มาอีก200กว่ากล่อง
ครับ
แล้วก็ส่วนงานอื่นก็มาอีกนะครับ ของวัดพรหมนิวาสนะครับเห็นว่า200กว่ากล่องนะครับ
อ๋อ อ๋อท่านเจ้าอาวาสมาจัดทำกับข้าวเองได้ข่าวว่าครับท่านเจ้าอาวาสวัดพรหมนิวาส
ท่านทำเข้าเองแต่ว่าก็ ของน้องมน น้องมนประชาสัมพันธ์ให้ไปรับ แต่เขาก็ทยอยมาอีกอย่างหนึ่งผมก็ได้มอบให้
ครับ
น้องอรวรรณคงสวัสดิ์
ครับ
แล้วก็โสภาปลังจันทร์นะพร้อมด้วยครอบครัวนะครับแล้วก็เป็นผู้แจกจ่าย
ครับ ครับ ครับพอดีช่วงนี้
เพราะว่าผมเนี่ย ติดโควิดอยู่ที่โรงพยาบาลนราธิวาสนะครับ
ทราบว่าท่านประธานก็ทำงานหนักป่วยไปเลยครั้งนี้ก็แต่ทีมงานดูแล้วผมไปเข้าไปสำรวจทีมงานเลยก็ทำกันเข้มแข็งที่บริเวณศูนย์พักพิงทั้งนายกเทศมนตรีอะไรก็มาดูแลอยู่
<laughs> ครับครับ ครับ
ถึงก็พอดีมวลน้ำมาท่านมวลน้ำนะครับที่ตรงนั้นนะครับคิดว่าสูงเราจะแก้ไขระยะยาวได้อย่างไรครับถ้าทุกปีคิดว่าคงไม่ไหวครับ
คือไอ้อันนี้ ถ้าสมมุติว่า เราจะมองภาพพจน์ที่ดีได้ก็เมื่อเขาสร้าง ร่องน้ำให้เสร็จเรียบร้อยนะฮะคลองวัชรีเรียบร้อยคลองวัชรีบำรุงเนี่ยถ้าเขาสร้างเสร็จเรียบร้อยก็คงคิดว่าจะไม่มีปัญหาเพราะว่ามันมีเครื่องสูบน้ำแล้วก็ไอ
ครับ ครับ
อะไรประตูระบายน้ำที่ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าระบายน้ำได้รวดเร็ว
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน้ำมันหนุน มาจากลำพูบ้าง
ครับ
จากยิ่งงอบ้างอะไรบ้างเนี่ยตรงนี้น้ำหนุนนะครับ
ครับ ครับผมโอเคแล้วสุดท้ายนี้อยากให้ท่านได้
ครับ
บอกแนวทางและให้กำลังใจชาวชุมชน ณ นครด้วยนะครับว่าที่กำลังชม อยู่ขณะนี้ว่าต้องให้กำลังใจในการดูแล ตัวเองยังไงเรื่องสุขภาพอะไรต่างๆครับเชิญครับ
ครับก็ ในเรื่องของก็ ยังไปถึงชาวชุมชน ณ นครทุกท่านนะครับในความห่วงใยของทุกๆคนเนี่ยนะครับสำหรับปีนี้นะครับรู้สึกว่าจะมีการโวยวายน้อยเพราะว่าทุกคนมีประสบการณ์จากครั้งที่แล้วนะครับ
ครับ
ประสบการณ์จากครั้งที่แล้วเนี่ยทำให้ ก็เลยเตรียมตัวไม่ทัน
ครับ
นะครับแต่ครั้งนี้ก็รู้สึกเตรียมตัวแต่ว่าก็ท้อใจในที่ว่ามันมาซ้ำสอง
ครับ
นะฮะพออยู่ได้ไม่ปีกว่าๆจากนั้นมาอีกแล้วนะครับ
ครับ
ทำให้ ลูกบ้านหมดกำลังใจ
ครับ
นะครับแต่ที่ไปไม่ได้ก็คือ <laughs> บ้านมันมีหนี้สินอยู่แต่ทำไมก็ผมว่าลางร้ายอาจจะเป็นลางดีและก็เป็นการเสริมกำลังในชีวิตเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนสร้างความกำลังใจให้ทุกคนครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้ง พี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งเสียยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตาปีนี้น้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาไหลคลอคลา
รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาสวัด